วันนี้ทำน้ำยาป่า ปีกไก่ แล้วก็ นี่เขาเรียกอะไรนะ ของญี่ปุ่นอ่ะ มันเป็นปลาเนื้อปลานะ ทั้งปีกไก่เล็กปีกไก่ใหญ่ปนกัน นะคะ สุกแล้วได้ที่แล้วนะคะ หม้อเบ้อเร่อเลยกินคนเดียว กี่วันไม่รู้จะหมด สำหรับการใช้ชีวิตต่างแดน ในประเทศญี่ปุ่น ลืมถ่ายตอนที่ว่าต้องทำยังไงบ้าง ต้องมีอะไรบ้าง นี่คือเสร็จแล้ว รวมทีเดียว สำหรับแคป อืม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ